เซ็งเป็นบ้าเลยเอาล่ะเพื่อระบายความหงุดหงิดเมื่อกี้ผมจะส่งอุกกาบาตลงไปที่กรุงเทพนะครับผมพอดีแหละมันน่าจะมีไอ้เบือกคนหนึ่งกำลังนั่ง ฟัก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Solar Smash ครับผมเกมที่ผมสามารถสั่งให้ปีศาจคธูลูโผล่ขึ้นมาขโมยประเทศไทยเข้าไปไว้ในมิติของมันได้ฮะ นั่นแหละฉันเป็นภาพที่น่าดูซะเหลือเกินขอให้ทุกคนมีความสุขกับมิติที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและพลังเหนือธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ในเมื่อผมมีพลังดั่งพระเจ้าครับผมจะเริ่มแผนการครองโลกด้วยการขโมยโลกทั้งใบไปไว้ที่มิติอื่นเลยครับผมง่ายๆฮะถ้าเกิดโลกเดิมเราครอบครองไม่ได้เราก็ขโมยไปทีละชิ้นฮะเอาไปต่อใหม่เรียงใหม่ให้หมดครับผม easy ง่ายๆครับ ก็คธูลูรบกวนหน่อยนะเพื่อน นะนี่อาจจะลำบากนิดนึงเดียว โอ้ my god เว็บโลกผมสภาพดูเหมือนกับชีสเน่าๆอันหนึ่งเลยโอ้ แล้วแบบเอาเข้าไปไมโครเวฟแล้วก็ทำไหม้อีกทีฮะ โอ้ my god คิดว่ายังมีใครรอดชีวิตอยู่ปะไม่มีครับผมประชากรทั้งโลกตายเหลือ0คนครับแล้วก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสัตว์ประหลาดบวกกับโลกจะเกิดอะไรขึ้นมาลองของที่มันธรรมดาหน่อยดีกว่าอย่างเช่นจรวดอันนี้ ล่ะ จรวดอันนี้ลองไปที่ไหนดีว่าลองไปที่นี่ละกันพื้นที่เยอะดีฮะส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายซะด้วย น่าจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นหรอกมั้ง เว็บไม่ร้ายแรงอย่างที่คิดไว้เลยฮะตอนแรกผมนึกว่าโลกจะระเบิดทั้งใบซะอีก โอ้ my god โอ้โหแป๊บเดียวตายเกลี้ยงเลยเว็บ There goes the whole world ผมไม่รู้ว่านี่เป็นจรวดอะไรกันแน่นะ แต่อย่าเอามายิงสวงในบ้านกูละกันลองดูถ้าลงไปสัก 4-5 ลูกจะเกิดอะไรขึ้นจรวดนี้5ลูก6ลูกจะทำให้โลกนี้หายไปทั้งใบได้หรือเปล่า โอ้โหผมชอบตอนที่มันไอกระจายออกแล้วก็ลุกเข้าที่เดิมมากเลยฮะ ดูนั่นสิอู้หมายโอ้ยมีอำนาจเนี่ยมันรู้สึกดีจริงๆเว้ยทำไมโลกไม่มีแกนเนี่ยจะบ้าไป อันนี้เลเซอร์อะไรเนี่ย แง่วิกไหนดูซิมีอะไรอีกมั่งอันนี้คืออะไรเนี่ย เลเซอร์ธรรมดาก็เหมือนมีคนเอายานมายิงโลกกันแหละโธ่ แต่เลเซอร์ของเองนี่พลังจะล้นเหลือไปไหนเนี่ยนัดเดียว เมืองก็หายทั้งเมืองแล้วแรงกว่าพอกับนิวเคลียร์บ้านเราเลยฮะมันยิงนัดเดียวแล้วดูความรัวของมัน ดูดิแป๊บเดียวผมก็แยกประเทศไทยออกจากประเทศเพื่อนบ้านได้แล้วห่วยลองหนึ่งนัด ผมยิงไปแค่นัดเดียวภาคอีสานหายไปทั้งภาคเลยฮะล่ะลองจรวดนี้ละกันครับผมถ้าเกิดใส่ลงไปที่เดิมจะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเดี๋ยวมันหยุดได้ใช่ปะถ้าเกิดผมหยุดแล้วปล่อยลงไปทีเดียวอะล่ะได้โปรดการ์ดจออดทนไว้นะลูกอดทนไว้นะลูกการ์ดจอ เอาแล้ว หือ FPS กระจุยกระจายการ์ดจอไฟลุกอย่างวะเนี่ยยังโอเคยังปลอดภัยอยู่ขอบใจมากลูกพ่อมาลองจำลองสถานการณ์กันดีกว่าสมมุติว่าวันหนึ่งผมปล่อยสถานีขึ้นไปยันชั้นบรรยากาศโลกซึ่งสถานีนี้สามารถยิงนิวเคลียร์ได้เป็นล้านลูกภายในเวลาไม่ถึง10นาที และยิงมาบนโลกจะเกิดอะไรขึ้น slow motion นิดหนึ่งฮะ slow motion นิดหนึ่งเดี๋ยวคอมผมระเบิดเดี๋ยวคอมผมระเบิดถ้าปล่อยเยอะขึ้น <laughs> Oh my god <laughs> เละโลกกูเละ อู้หูยังกันในหนังแอคชั่นไซไฟ my god โอ้ วันโลกแตกมาถึงแล้วฮะ <laughs> Yes ทำลาย ทำลาย <laughs> โคตรอลังการเลยอ่ะนี่ขนาดอยู่ใน slow motion นะเนี่ย อะไร เดี๋ยวขอดูซากที่เหลือก่อนคนตายไป 7,000 ล้านคนครับผมเหลือ763 ล้านคนที่ยังรอดเฮ้ยก็ยังเยอะอยู่ดีหว่าเว้ยตรงไหนรอดกันเนี่ยอ๋ออเมริกาสมพอละแม่อะไรเพื่อความเท่าเทียมกันนะลูก ไม่ก็ยังไม่หมดอยู่ดีเล่นเกมได้เสร็จผมว่าคอมผมไฟลุกแน่นอนเลยครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้ my god ขอให้โชคดีละกันฮะอเมริกา ผมว่าไม่น่าจะเหลือคนรอดแล้วแหละ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังมีอยู่200 ล้านคนรอดฮาวรอดได้ไงวะ ฮะนี่แทบไม่เหลือทวีปอ๋อออสเตรเลียออสเตรเลียขั้วโลกใต้กับรัสเซียเอาหลุมดำไป นั่นแหละ ทีนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วแหละผมว่าเจอหลุมดำเข้าไปเนี่ยโอ้โอ้โอ้อ้าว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 41 ล้านคน ฮาวโลกอยู่สภาพนี้แต่พวกเองรอดกันได้ไงวะเนี่ย41 ล้านคนนี่เป็นคนกลายพันธุ์แน่นอนเลยครับผมอ๋อรู้แล้วรอดได้ไงฮะ ญี่ปุ่นเอาล่ะเพื่อความเท่าเทียมฮะส่งลงดวงจันทร์ลงไปเลยดีกว่า ทีนี้ เราก็จะได้ ไปพบกันที่โลกหน้าทั้งโลกแล้วครับผม ความเท่าเทียมดิมันสวยงามจริงๆเอาล่ะมาลองเจาะโลกเล่นดูดีกว่าครับผมถ้าเกิดผมเจาะโลกทะลุจะมีคนรอดกี่คน เว็บ ถึงแม้โลกจะทะลุคนก็ยังรอดอยู่ 4,000 ล้านคนครับผมใครที่ไม่รอดถือว่าโชคไม่ค่อยดีแล้วกันแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าโลกทะลุขนาดนี้เพราะว่าแกนโลกระเบิดน่าจะตายกันหมดแล้วแหละ <laughs> โลกนี้ทำไมมันถึกอย่างนี้วะเนี่ยห่วยผมสามารถเอาแบ็คโฮใส่เข้าไปใจกลางโลกได้ปะ โคตรเท่อะแบ็คโฮดูดิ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  เว็บแล้วก็ตายกันทั้งโลกอีกแล้วครับผมมืดตึบดำสนิทเลยตื้อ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  ฟังเสียงเบสกับเสียงการทำลายล้างนั่นสิคะทุกคนดูภาพนี้ไม่มีภาพไหนสวยงามน่าชื่นใจไปกว่านี้อีกแล้วครับผมล่ะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์ด้วยละกันครับผมจะได้ทำคลิปแบบนี้อีกเยอะๆไอคลิปที่ผมมานั่งวิจารณ์ อาวุธที่จะทำลายล้างโลกหรือว่าทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับผมล่ะก็ในเมื่อเอาอันนั้นออกจากกรณีนี้ได้แล้วผมจะดูคธูลูค่อยๆดึงโลกออกไปทีละชิ้นในขณะที่ตัวเองเป่าเพลงละกันครับผม เพลงแห่งการทำลายล้างและการสูญเสียของชาวโลกนับ 7,000 ล้านคนที่กำลังโดนดึงไปต่างมิติครับผมเหมือนจะมีโหมดอื่นอยู่อีกนะถ้าจำอุ้ยอันนี้ดาวอื่นแล้วเนี่ยดาวเวนัสเกนี่เมดลีฟุนอันนี้ดาวใครวะเนี่ยประชากร 8,000 ล้านคน โอ้โหดูเจริญจังเลยทำไมดาวพวกเองดูเจริญจังเลยดูเมืองเขาดิฮะเมืองใหญ่เพียบแล้วดูแสงดูอะไรสิโอ้ยอิจฉาเอาอุกกาบาตเอาดวงจันทร์ไปสัก 4-5 ดวงไป อ่ะอันนั้น นั่นแหละ นั่นแหละที่หลังจะเจริญเจริญแบบเกรงใจเขาด้วยเข้าใจ นั่นแหละดวงจันทร์5ดวงอุ้ยดูดาวนี้หนากว่าโลกเฮ้ย ทำไมวะ ที่จริงดวงจันทร์ชนมันน่าจะบาดเจ็บมากกว่านี้สิห่วย โอะ พิษจากดวงจันทร์ชนฮะชั้นบรรยากาศเปลี่ยนแปลงแล้วคนก็ตายกันหมดคือเก่าเราจำลองสถานการณ์นี้ละกันครับผมดาวดวงนี้เผลอเหยียบตีนผมแล้วทำให้ผมหงุดหงิดฮะผมก็เลยส่งจรวดนับพันมาทำลายครับผมล่ะแต่นับพันเมื่อกี้มันไม่นับพันจริงๆเอางี้ดีกว่าดัน slow ไว้ slow ไว้ลูกพ่อ slow ไว้ นั่นแหละนั่นแหละเอาให้ไม่เหลือซากเลยลูกพ่อ <laughs> เย้ ยิง 10,000 อาวุธโอ้โหอาวุธผมยิงไปเป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย how ได้ไงวะ และนี่ก็คือซากที่เหลือครับผม <laughs> ลองดาวอื่นดีกว่ามีดาวนะ Machine World ดาวของจักรกล เมื่อกี้ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างด้วยลอง missile ไปสักนิดนึง โอ้ดาวนี้มี barrier ด้วยเว้ย แอบขี้โกงนี่ว่า ประชากร812ล้านประชากรถึงจะน้อยแต่ก็เป็นดาวที่แบบมีระบบป้องกันตัวเองจากอุปกรณ์ทำลายดาวโอ้โห ดาวมึงได้อิจฉาว่ะแล้วรู้ไหมว่าเราทำอะไรกับดาวพวกที่น่าอิจฉาครับผมเราส่งหลุมดำเข้าไปดูดแม่มเลยไง เอาลองดูซิว่า barrier เองจะต้านหลุมดำได้หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าต้านได้ How the มึงเทคโนโลยีระดับไหนเนี่ยต้านหลุมดำได้เนี่ย What เอาคธูลูลูกพ่อส่งคธูลูแป นั่นอ้าวเฮ้ย ยังไม่ไหวอีกเหรอ How the หนอนอวกาศ ทำลายดาวมัน คลองเทวมูลรายงานให้ทราบพบดาวที่น่าอิจฉามีทั้ง barrier และเทคโนโลยีเกินหน้ามนุษยชาติไป 1,000 ปี จะทำไงกับดาวดวงนี้ดีล่ะครับพี่ส่ง missile ให้มันแดกสักล้านนัดไงลูก เอาไป แหมมี barrier เทคโนโลยีมึงดีใช่ไหมเอาดิโดนส่งไปแบบเป็นดอกไม้ไฟเลยเป็นพลุเลยเอา จะรอดหรือเปล่าฮะ ไม่รอดไม่รอดมึงไม่รอด barrier แตกสลายหายกลายเป็นฝุ่น เฮ้ยนี่แหละเอา ลาก่อยFPS ติดลบติดลบติดลบ เอาล่ะลอง missile นี้ดูครับผมเพราะว่าไอ้ missile นี้แหละน่าจะเป็น missile ที่ดาวดวงนี้ส่งไปยังโลกอะถ้าเกิดแบบสมมุติสถานการณ์จริงๆอะ ดูดิ missile แบบแผ่ออกแล้วก็ลุบเข้าเหมือนเดิมครับผมแผ่ออกเพื่อเอาออกซิเจนอะตอมในอวกาศมาทำเป็นแรงระเบิดครับ ยังไม่ได้เหมือนเดิมว่ะ มีอะไรมั่งยานอวกาศผมส่งยานอวกาศของชาวโลกไปทำลายมันได้ปะอันนี้คืออะไรเนี่ย barrier เหรออ๋อ barrier อ๋อเทคโนโลยี barrier ปกป้องดาวอ๋อปกป้องดาวมึงเหรอส่งยานอวกาศไป ส่งยานอวกาศไป ไม่เข้า ยิงนัดเดียวแล้วก็วาร์ปกลับฮาวอีหอยหลอดเฮ้ย ทำลาย barrier มัน หนามากไอ้เฟสเฟ่ โอ้ my gosh barrier มึงหนาไปเปล่าเนี่ยซื้อได้เจ้าไหนมั่ง ซื้อต่อหน่อยสิเราส่งเอเลี่ยนที่เป็นชาวโลกไปบุกดาวเอเลี่ยนดีกว่าฮะ ไปชาวโลกทั้งหลายบุกดาวชาวบ้านเขาเร็ว ความขี้ฉาใช้มันให้เป็นประโยชน์นั่นแหละยิง ยิงเรื่อยๆลูกพ่อ ยิงเรื่อยๆเกาะมึงก็หนาเหลือเกินไอ้เปรต เว้ย ได้ ถ้าขัดทูรู มา หนาใช่ไหมฮะ นั่นเละ เอาไปขโมยชิ้นส่วนไป เมื่อกี้จะว่าไปเมื่อกี้ผมรีบยิงดาวเขาเกินแฮะ What the อย่าบอกนะว่ายังรอดอยู่ ยังรอดอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห บาเลียยังอยู่ ลองใช้นี่ดีกว่าไอ้ลูกปิงปองเนี่ย What the มันคืออะไร ไอ้ลูกปิงปองพวกนี้คืออะไรเนี่ย Jesus Christ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ ดาวมีแกนกลาง งั้นก็ต้องเปิดรอบๆออกก่อนฮะเปิดรอบๆเปิดรอบๆเกราะยังอยู่เลยครับผมเอาล่ะงั้นก็ส่งระเบิดระเบิดก็ไม่ยอมเข้าอีก เมื่อกี้ผมทำยังไงผมถึงยิงเข้าไปข้างในได้เนี่ยใช้แรงระเบิดเหรอยับผมน่าใช้แรงระเบิดครับผม ส่ง missile ไปส่ง missile ไป ยังรอดอยู่ไหมดูสิ เว็บนั่นก็ overkill เกินไปไหมลูก คือแบบกูจะยิงแกนกลางแต่ถ้ามึงไม่เหลือแกนกลางกูยิงกูจะพยายามทำไมเนี่ย กลับดาวเราดีกว่าครับผมยิงดวงอาทิตย์แล้วให้ดวงอาทิตย์ระเบิดแล้วก็มาโดนโลกได้ปะเอาล่ะลองดูแล้วกันสมมติว่าวันใดวันหนึ่งผมรู้สึกเบื่อมากในฐานะพระเจ้าครับผมไม่อยาก reset ทุกอย่างแล้วอีเซไคทุกคนไปให้ทิ้งไปให้พ้นให้หมดเลยแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ยิงดวงอาทิตย์ครับผม เว็บ นั่นแหละซูเปอร์โนวาครับผม ตายกันกี่คนวะเนี่ย เยะโอเคตายเกลี้ยงไม่เหลือซากแถมโลกกลายเป็นพระอาทิตย์ซะด้วย <laughs> ช่างเป็นภาพที่น่า <laughs> ไม่เหลือซากครับผมคนตายเป็นล้านแต่กูมานั่งขำไม่เหลือซาก yes โอ้โหมันรุนแรงจริงเว้ยซูเปอร์โนวามันมีวิธีสร้าง black hole ได้ป่ะผมอยากได้ black hole แบบขนาดใหญ่ดูดทุกอย่างรวมถึงพระอาทิตย์ไปเลยใช่มันมีโหมดระบบสุริยุปราคาระบบสุริยะนี่นี่หว่าดูแป๊บ ในโหมดนี้เราจะซูมยังไงเนี่ยมีใครรู้ป่ะเว็บผมไม่รู้วิธีซูมฮะฉะนั้นเรามาเล่นกันแบบโง่ๆดีกว่าดวงจันทร์กับโลกเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะถ้าตัดสินจากอันอื่นนะ อย่าแปลกแตกแถวสิลูกเอานั่นส่งหลุมดำไป หลุมดำดูดพลังงานจากพระอาทิตย์ซะด้วยเป็นภาพที่สวยสดงดงามจริงๆแล้วมันกระทั่งดูดพระอาทิตย์เข้าไปเลยเว้ย หลุมดำดูดพระอาทิตย์เข้าไปแล้วฮะแล้วโลกกับดวงจันทร์ก็ตามไปติดๆครับผมแต่ก่อนจะที่โลกเข้าพระอาทิตย์ไปแล้วแล้วมันก็ส่งพระจันทร์ออกวงโคจรไปเลย Yes เอาล่ะใส่ black hole เข้าไปอีกใส่ black hole เข้าไปอีกดูดพลังงานจากพระอาทิตย์ให้หมดแล้วก็เกิดเป็นซูเปอร์โนวา <laughs> สะใจโคตรเลยเว้ย ถ้าเป็น black hole ใหญ่ขึ้นได้ปะไม่ได้เหรอเซ็งถ้าเกิดจู่ๆมีหลุมดำเกิดขึ้นกลางระบบสุริยะเราจะเกิดอะไรขึ้นครับผมหลุมดำสองอันมันจะดูดกันเองหรือเปล่าเกมนี้มันจะทำมา ละเอียดเท่าไออีกเกมหนึ่งเปล่าวะ ไม่สรุปคือไม่ฮะ เว็บโหมดนี้น่าผิดหวังเป็นบ้าเลยเว้ยเอาล่ะกลับไปโหมดเดิมดีกว่าฮะเราไป have fun กันด้วยการทำลายโลกของตัวเองดีกว่าเอาล่ะลองโลกแบบนี้ละกันครับผมที่แบบทวีปเยอะๆเขียวๆอุ้ยแต่ดูดีเป็นว่าเลยเว้ยโลกสีนี้โคตรสวยเลยฮะนี่คือโลกของผมครับผมทุกคนไม่เกี่ยวโอ้โหไม่ก่อนดูขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้สิ โอ้โหโลกนี้ท่าทางจะเย็นโคตรเลยเอาล่ะเพิ่มแสงอาทิตย์สักหน่อยดีกว่านั่นแหละ นี่โอเคเอาล่ะก็ในเมื่อเราสร้างโลกตัวเองเสร็จแล้วครับผมก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับผมสร้างเสร็จก็ต้องทำลายทิ้งฮะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเอาล่ะผมได้ไอเดียเหมือนกันฮะ ผมจะลองยัดระเบิดนี้เข้าไปข้างในโลกนี่เยอะๆดูแล้วก็ยิงทีเดียวครับผมจะเกิดอะไรขึ้นคอมของผมจะระเบิดแล้วผมจะโดนไฟคลอกตายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมแต่อย่าให้เกิดขึ้นเลยละกันแม้ทุกคนคงจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ฮะเสียดายแย่เลยประมาณเท่านี้ผมว่าก็พอแล้วนะมั้งอ่ะล่ะลองดูแล้วกัน สว่างเหลือเกินเสียงเบส drop ก็รุนแรงมาก My God สว่างโล่เลยโลกกู แต่ก็ยังสุขภาพดีเหมือนเดิมครับผม เว็บโลกผมสุขภาพดีสุขภาพดีนางกินอะไรเข้าไปวะเนี่ยวิตามินเหรอโลกนี้มีเวทมนต์หรือว่าอะไร What sorcery is this? เอ้าส่งหนอนอวกาศไป ไปเลยลูก นั่นแหละนั่นแหละ Devourer of the Universe จัดการเลยลูกเชิญตัวมาจากเคอราเลียแล้วทำหน้าที่ให้มันดีหน่อย มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้ผมฆ่าหนอนพวกนี้ได้ปะเดี๋ยวลองดูแล้วกันยิง missile เข้าไป ยิง missile ไปอย่าเพิ่งออกมาเพื่อนอย่าเพิ่งออกมาเพื่อนไอ้กูฆ่ามันก่อนอย่าเพิ่งออกมา God damn ไม่ทันมันหนีออกมากันก่อนห่วยเซ็งเป็ด I don't wanna close my eye I don't wanna fall asleep 'cause I miss you babe and I don't want miss a thing. Yes ใครเปิดเพลงได้ก็เปิดเป็น background ไปฮะผมเปิดในคลิปตัวเองไม่ได้ติดลิขสิทธิ์โอ้โหลูกเดียวลูกเดียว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 อันนี้คือ มันจะเกิดขึ้นจริงๆเลยเนี่ยถ้าในหนังนั่นทำพลาดเนี่ย My God ตายกันกี่คนเนี่ย แต่นั่นก็เป็นทั้งหมดของเกมนี่แหละครับผมเป็นไงฮะเพลินดีไหมครับผมน่าจะมีต่ออีกคลิปนะเพราะของของมันยังไม่หมดเลยเดี๋ยวผมลองหาวิธีมา experiment อะไรใหม่ๆดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าแต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมผมฝากกดไลค์วิดีโอให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ